คนบอกว่าคนลาวระวังนะได้ผัวไทยระวังเขาทิ้งนะ ทุกคนหนูมีอะไรให้ดูค่ะ นี่เลยนะคะ
บ้านหลังแรกของพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ผัวไทยผัวไทยเมียลาว
ถ้าเขาจะทิ้งก็อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตแล้วกันนะคะ
อย่าไปพูดถึงมันเนาะ
อืม
เราแค่วันนี้รักกันให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ใช่ คุณมีหรือเปล่าล่ะมาพูดใส่เราแบบนี้นะคะ
อย่า อย่าไปคิดเยอะ ปวดหัว
คนลาวระวังนะได้ผัวไทย เดี๋ยวเขาจะทิ้ง กราบสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม ล่าสุดนะครับพี่น้องอ่ามีสาวลาวคนหนึ่งนะครับผมเนาะได้อ่าแฟนนะครับเป็นคนไทยนะครับผมเนาะแล้วก็มีคนนะครับ ไปเว้าว่านะครับผมนะไปบอกว่า ระวังเด้อเพิ่นว่าได้ผัวไทยเนาะแล้วเขาจะถิ่มเอาเด้อเพิ่นว่านะครับ เนาะทั้งสองผัวเมียก็ตอบก็คือดีนะครับผมเนาะแบบบ่ได้ใส่อารมณ์นะครับผมเนาะคืออ่าทางฝ่ายชายนะครับก็ตอบดีนะครับทางฝ่ายชายเนี่ยเพิ่นเป็นอ่า พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับผมเนาะเป็นคนไทยเนาะที่ว่าได้อ่าเมียเป็นคนลาวนะครับได้เมียเป็นคนลาวนะครับแล้วก็ตอบถือว่าดีเลยนะครับผมนะตอบแบบมีเหตุผลนะครับ นะแบบบ่ต้องไปคิดมากอย่างเราว่านะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดถ้าว่าในเรื่องของอ่าการเลิกกันนะครับอันนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของปัจจุบันแต่ว่าวันนี้อ่าฮักกันนะครับฮักแพงกันไว้ดีที่สุดแล้วว่านะ นะครับก็ถือว่าตอบดีนะครับตอบแบบมีเหตุผลนะครับผมเนาะแต่ตอบแบบผู้ใหญ่นะครับตอบแบบผู้ใหญ่เนาะ ก็คืออ่าส่วนมากนะครับบ่าวนำก็สิเว้าแบบนี้นะครับส่วนมากคนลาวน่ะมักอิจฉากันนะครับเห็นคนหนึ่งได้ดีกว่านะครับ แล้วก็หากสิมีคำเว้าให้กันหรอกนะครับ ก็สิมีคำเว้าให้กันแบบว่าเอ่อทำนองแบบว่าอยากยุแยหั้นนะอยากให้แบบทะเลาะกันจั่งซี้นะพี่น้องคืออันนี้อ่ะคนลาวแบบว่าส่วนมากจะอิจฉากันนะครับเห็นคนหนึ่งได้ดีกว่าบ่ได้เดะ นะครับมันจะเป็นแบบนี้ลองสังเกตเบิ่งเลยนะพี่น้องอ่าลองเบิ่งลองสังเกตเบิ่งแบบว่าผู้ใดก็ตามบ่ว่าสิเป็นอ่า ผู้ชายนะครับอ่ามีแฟนเป็นคนไทยนะครับหรือว่าสิเป็นอ่า ผู้หญิงนะครับได้แฟนเป็นคนไทยจั่งซี้มันสิมีดราม่าตลอดเลย คือ มันสิมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับแบบคอยเฉาะคอยแฉะนะครับผมคอยเว้าคอยจิกนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าคนอิจฉา นะครับคนอิจฉา คืออันนี้อ่ะ บ่ต้องไปคิดแทนเขานะครับบ่ต้องไปคิดแทนเขาก็ได้ นะครับเรื่องอ่าสิเลิกหรือบ่เลิกสิอ่าอยู่หรือบ่อยู่อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาเจ้ามันเป็นเรื่องของชีวิตคู่ของเขาเจ้า เขาเจ้าเลือกอยู่นำกันแล้วนะครับ นะเขาเจ้าเลือกอยู่นำกันแล้วเขาเจ้าอ่ะ คือ อยู่นำกันไล่หั่นล่ะเขาเจ้าถึงอยู่นำกันนะครับ อันนี้บ่ต้องไปคิดแทนกับเจ้า อันนี้บ่ต้องไปเดือดร้อนแทนกับเจ้าดอก เรื่องอื่นมันสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้ดอก อันนั้นมันเรื่องของอนาคตบ่แน่เดะ เขาเจ้าอาจสิอยู่นำกันจนแก่จนเฒ่าพู้นก็มีเนาะ มันบ่เว้า มันเว้าบ่ได้ เพราะมันเว้าเรื่องของอ่าเนื้อคู่นะครับ ก็คือคำที่ว่านะครับ เป็นเนื้อคู่กันแล้วบ่แคล้วกันดอกนะครับ ต่อให้อยู่ทางใดก็ได้กลับเข้ามาหากันอยู่ดี นี่แหละเพิ่นว่านะครับ ให้ฟังเอานะครับผมเนาะ คนลาวทั้งหลายนะครับ ที่แบบมักอิจฉานะครับ มักเว้าให้กับคนอื่นน่ะพี่น้อง คือบ่าวลำเองก็งง งงสุดๆ เป็นหยังต้องเว้าแบบนี้นะครับ นะ เป็นหยังต้องเว้าแบบนี้ เออ เป็นหยังจั่งไปเดือดร้อนแทนคนอื่น เป็นหยังถึงออกไปออก อ่า ไปออกความคิดแทนคนอื่นนะครับ เห็นคนอื่น ย้านคนอื่นได้ดีกว่าบ่หรือว่าจั่งใด หรือว่าอิจฉาบ่หรือว่าจั่งใดนะครับ คือคนแบบนี้นะครับผม บ่าวลำก็สิว่าแบบว่า อ่า คนแบบจำพวกที่แบบว่ามีปมด้อยนะครับ มีปมด้อย เป็นคนที่แบบว่าเรียกร้องความสนใจนะครับ หรือว่าบ่เคยมีแบบเขาและเกิดความอิจฉานะครับ อยากมีแบบเขาเนาะ โอเคแหละ คนทางใดก็คือกันเบิดนะครับ มันก็มีทั้งคนดีและก็คนบ่ดีนะครับ คนอยู่ไสก็คือกันเบิด บ่ว่าสิเป็นอ่าคนลาวบ่สิเป็นคนไทยนะครับ แต่ว่าคนดีเนี่ยมันมีหลายกว่าอยู่แล้วนะครับ คนดีเนี่ยมันมีหลายกว่าอยู่แล้วนะ นะครับผม คือบ่ว่าสิเป็นคนทางใดก็แล้วแต่นะครับ มันก็สิมีทั้งคนดีและก็คนบ่ดี แต่ว่าคนที่อิจฉานะครับ คือจั่งกับคนลาวคนนั้นนะครับ ที่เขาไปเม้นที่เขาไปเว้าให้กับเจ้านะ ให้อ่าสองผัวเมียอ่าคู่ฮักนะครับต่างแดนนะเนี่ย คือนะครับผมบ่าวลำก็บ่ฮู้หรอกว่าเขาเจอหยังมาก่อนนะครับ เขาเจอหยังมาก่อน เขาถึงว่าแบบนี้ อันนี้บ่าวลำก็บ่ฮู้กัน แต่สิ่งที่บ่าวลำฮู้ได้เลยว่า เขาอิจฉานะครับ ฟังคำเว้าก็ฮู้เลยนะครับ คือเขาบอกว่าเอ่อระวังเด้อหยังสาวลาวทุกคนนะครับ อ่าได้ผัวไทยบ่แล้วเขาถิ่มเด้อเพิ่นว่า คือถิ่มบ่ถิ่มมันก็เรื่องของปัจจุบันก็คือหลังที่ว่ากำลังก็คือที่เขาเจ้าตอบหั่นล่ะนะครับ อันนั้นไว้ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ว่าวันนี้อยู่นำกันฮักแพงกันไว้ก็ดีที่สุดแล้วว่ะเห็นบ่นี่คือผู้ใหญ่เว้านะครับ ตอบแบบผู้ใหญ่ตอบแบบคนที่แบบอ่ามีความรู้นะครับนะ คนที่แบบไปเม่นนะครับ ไปเม่นเสาะไปเม่นแฉะไปนะครับ คอยจิกคอยแบบอ่าตามสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นอ่ะชีวิตคนอื่นน่ะพี่น้อง มันก็มีแต่ส่ำนั้นล่ะ คือบ่าวลำอยากบอกว่า ถ้า อ่า มีเวลาแท้ๆนะ เอาเวลาเนี่ยไปทำมาหากินดีกว่านะครับ ดีกว่าสิมาตามจิกตามแฉะเรื่องของคนอื่นเรื่องของชาวบ้านนะพี่น้องมันเสียเวลานะครับ ถ้าอยู่แบบนี้สิบปีมันก็คือเก่านะครับ เพราะว่าตัวเองอ่ะบ่เฮ็ดหยังนะครับ คอยตามติดชีวิตของคนอื่นอยู่แบบนั้นนะครับ มันก็เลยบ่ไปบ่มาฮอดไสจักเทื่อนะครับผมนะ อย่าอิจฉาคนอื่นจนเกินไปนะครับ อยากได้อยากมีก็ต้องหานะครับ เวลาจะเห็นคนอื่นมี เอ้า เห็น เอ้า ผู้นั้น เอาได้ผัวคนไทยเนาะ กะเจ้าคือได้เรือนหลังใหญ่ล่ะ กะเจ้าคือมีรถ กะเจ้าคือมีที่ เอ้า ไปเห็นคนนั้นล่ะ เอ้ย เอากันสองสามมื้อล่ะ เลิกกัน อันนี้มันกะนะครับ มันกะเรื่องของกะเจ้านะครับ มันก็เรื่องของกะเจ้าพุ่นล่ะนะ ส่วนอีกป้าข้างบ้านที่แบบว่าคอยเฉาะคอยแฉะของคนอื่นน่ะนะครับ นะ หรือว่ากล้องวงจรนั่นน่ะนะครับ กล้องวงจรคอยจ้องแต่จับผิดคนอื่นน่ะ นี่แหละพี่น้องมันก็ได้แต่ส่ำนั้นล่ะนะครับ สิบปีผ่านไปมันก็คือเก่า ยี่สิบปีผ่านไปมันก็อยู่กับบ่อนหั่นล่ะ เพราะว่าบ่เฮ็ดบ่หาบ่สร้างนะครับ คือบ่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจนเกินไปนะ นะครับ ทุกคนนะครับผมเนาะ ก็มีทั้งคนดีและก็คนบ่ดีนะครับ ทั้งคนลาวทั้งคนไทยหั่นล่ะนะครับ อยู่ไสก็คือกันเบิด ฉะนั้นแล้วบ่าวลำก็ขอฝากถึงนะครับ นะ คนลาวหลายๆคนนะครับผมที่ว่า อ่า อิจฉากันนะครับ อิจฉากันแบบคอยเฉาะคอยแฉะชีวิตของคนอื่นน่ะนะครับ อันนี้ก็ขอบ่าวลำก็ขอฝากถึงเนาะ ควรที่จะอยู่เฉยๆนะครับ ก็เจ้าสิเป็นอะไรก็แล้วแต่ดอก เบิ่งอยู่เฉยๆนะครับ นะ ถ้าคือบ่าวลำเบิ่งแล้วอะ ก็เจ้าก็ฮักแพงกันอยู่นำกันน่ะ ก็เจ้าถึงแบบว่าตัดสินใจนะครับ มาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ สร้างบ้านซื้อที่นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ก็เจ้าอยู่แล้วก็เจ้ามีความสุข ก็เจ้าก็อยู่ อืม เห็นบ่ คนเฮาน่ะพี่น้อง นอกจากเงินทองก็คือความสุข อยู่กับผู้ใดแล้วมีความสุขก็อยู่นะครับ บ่ได้จำเป็นต้องแยกแยะดอกว่า เออ คนลาวบ่ คนไทยบ่ คนทางใดนะครับ บ่ได้แยกแยะทุกวันนี้นะครับ อย่าเอาอคติความคิดของตัวเองนะครับ ไปตัดสินกับคนอื่นนะครับ อย่าไปคิดว่าคนอื่นน่ะสิเป็นแบบคือตัวเองนะครับ อย่าเอาอคติ อย่าเอาความคิดแย่ๆนะครับ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ มันเป็นไปบ่ได้เนาะ อันนี้บ่าวลำก็ขอฝากถึงนะครับ สาวลาวคนนี้นะครับ คนที่เขามาเม้นนะครับ คนที่เขามาเม้นนะเนาะ อย่าไปตามติด อย่าไปตามแฉะชีวิตของคนอื่นหลายนะครับ เอาชีวิตตัวเองให้รอดนะครับ กินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับนะครับ หาเงินใช้เท่านั้นล่ะนะครับผม นะครับ พี่น้องฟังแล้วนะครับ ผมคิดเห็นกันแบบใดนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนะ หรือว่าบ่าวลำได้เว้าอันใดผิดพลาดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทางพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลำก็จะขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอขอบคุณครับผม